สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Master Bank จากเครือโรงเรียนมารีวิทย์ในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นม .หก วันนี้ Master Bank จะมาสอนในเรื่อง ค่านิยมในการประกอบอาชีพครับ ค่านิยมหมายถึง สิ่งที่บุคคลหรือสังคมยึดถือเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจ และกำหนดการกระทำของตนเอง โดยทั่วไป ค่านิยมในการประกอบอาชีพนั้น มักเกิดจากการอบรมสั่งสอนของบิดามารดา หรือบุคคลในครอบครัว การชักจูงของเพื่อน คำแนะนำของครูอาจารย์ และความชอบ ความสนใจ หรือความถนัดเฉพาะบุคคลครับ แต่ถ้าหากนักเรียนได้รับการปลูกฝัง หรือส่งเสริมไปในทางที่ถูกต้องเหมาะสม ก็จะเป็นการสร้างค่านิยมที่ดีต่อการประกอบอาชีพ ส่งผลให้สามารถเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง มีแนวโน้มในการประกอบอาชีพที่สุจริต และประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ นอกจากนี้เมื่อได้เข้าทำงานแล้ว ควรสร้างค่านิยมที่ดีต่องานที่ทำ โดยการมองโลกในแง่ดี มองปัญหาและอุปสรรคเป็นบททดสอบความสามารถที่ท้าทาย เพื่อให้เกิดความกระตือรือร้นในการทำงาน และมุ่งมั่นทำงานให้สำเร็จครับ ก็จบไปแล้วนะครับ มาสเตอร์แบงก์ก็หวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้มาสเตอร์แบงก์ต้องขอตัวลา และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ